ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราอยากให้ท่านทั้งหลายมีความสุขและสวย สิ่งหนึ่งที่ท่านควรจะทำในปีใหม่นี้นะคะ ก่อนที่จะถึงวันสิ้นปี ลองนั่งทบทวนดูว่าตลอดปีที่ผ่านมา
อืม
มีอะไรบ้างที่เราคิดว่าเราทำผิดพลาดไป และจะจำไว้เป็นบทเรียน และสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สิ่งนั้นเราจะไม่ทำอีก
แก้ไขให้ได้ทันก็ได้นะ
อ่า
ก่อนที่จะสิ้นปี
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
เราจะไปแก้ไขปีหน้ายังไงก็ตาม แต่ปีนี้ควรจะลิสต์สิ่งที่เราทำผิดมาก่อน
อืม
นะคะว่า
เหมือนกับรู้ตัวนะ
เราพลาดอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
บางคนอาจจะพลาดเรื่องการออมเงิน
ครับ
บางคนอาจจะพลาดเรื่องการกินการอยู่
อ่าฮะ
นะบางคนอาจจะพลาดเรื่องการทำงาน
อืม
บางคนอาจจะพลาดเรื่องปัญหาคนรักอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะ
หรือถ้าคิดเข้าข้างตัวเองไปทำให้ไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือเปล่า
โอ้นั่นไม่ดี
ถามคนรอบข้างได้ไหมฮะ
หาคนรอบข้างที่เป็นคนจริงใจนะคะ
อ๋อ
ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะมีคำหนึ่ง
ครับ
คำว่า devil advocate
อืม
แปลว่าคนที่อยู่ฝ่ายซาตาน
ซาตาน
นะก็คือว่า
อืม
ถ้าเราจะพูดอะไรก็ว่า
มารน่ะ
เป็นมารนะฮะ
อืม
ส่วนถ้าในเมืองจีนก็จะมีตำแหน่ง
ครับ
ขุนนางทัดทาน
ขุนนางทัดทานอ๋อ
อ่าฮ่องเต้เนี่ยก็จะให้ป้ายนะคะเว้นตายไว้ให้กับขุนนางทัดทาน
คือเขามีหน้าที่อะไรให้ขุนนางคนนี้
มีหน้าที่ที่จะทัดทานฮ่องเต้ในเวลาที่คนอื่นเนี่ยยอมหมด
หมายความว่าฮ่องเต้คิดอยากจะทำอะไรขุนนางคนนี้จะ
ฮ่องเต้ต้องการจะรบ
อืม
ทุกคนบอกทรงพระปรีชา
โอ้โห
นะคะอ่า
เห็นด้วย
แต่ทางนางทัดทานบอกถ้าเรารบราษฎรจะเจ็บล้มตายเอ่อเงินในในท้องพระคลังก็ไม่เพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออพระคลัง เออ
คนคนนี้ถ้าเกิดฮ่องเต้ไม่พอใจก็ฆ่าไม่ได้
เรื่องนี้บางครั้งเราฟังแล้วเราต้องพิจารณาต้องไต่ตรองให้ดีหรือเราลองฟังจากคนรอบข้างที่เขามาพูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วว่าเขาดูแลสุขภาพกันอย่างไรไปฟังกันดูครับ คุณสรัญญามี มีความผิดปกตินะฮะจะบอกว่าเป็นความผิดปกติที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรละแต่เขาบอกว่าเคยไปตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งปากมดลูก
อาการก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือหมายถึงว่าก็ไปตรวจ
อืม
คัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่เราเรียกกันว่าแพปสเมียร์เนี่ยนะคะ
ครับ
ทั่วไปก็ปรากฏว่าเจอเซลล์ผิดปกติ
แล้วเรามีผลอะไรกับร่างกายไหม
ก็ปกติค่ะเฉยๆเพราะปกติอย่างสมมติเวลามีประจำเดือนก็ไม่ได้ว่ามีอาการปวดท้องอะไรไม่ได้
คุณหมอก็บอกว่าให้มาตรวจเป็นประจำทุกปี
หาทุกปี
ทุกปีแค่นั้นเอง
หา
แล้วแล้วคุณสรัญญา
คือคือคือพอปีห้าสามตรวจเจอก็กะว่าจะไปต่อตรวจต่อปีห้าสี่ปีห้าสี่ก็มาเจอไอ้วิกฤตน้ำท่วมใหญ่หลวงก็เลยไม่ได้ไปทีนี้พอมาปีห้าห้าเนี่ย
อืม
ตั้งครรภ์ลูกบุตรคนที่สองอะนะคะทีนี้พอตั้งครรภ์ปั๊บมันก็ต้องไปคือคุณหมอก็ต้องจับตรวจอยู่แล้วค่ะก็ต้องตรวจก็ตรวจภายในตรวจแพปสเมียร์ปรากฏว่ามันก็เจออีกว่าก็ยังเป็นเซลล์ผิดปกติแต่คุณหมอบอกว่าเอาประวัติเดิมมาดูก็ปรากฏว่าเอ้ยมันมันเหมือนมันรู้สึกมันจะดูซีเรียสกว่าเดิมดูเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าควรจะไปส่องกล้องต่อไปส่องกล้องต่อค่ะไปส่องกล้องต่อทีนี้ก็ก็ก็เลยไปตามที่คุณหมอบอกคุณหมอให้ไปเฉพาะทางก็ไปส่องกล้องต่อ
ครับ อืม อ่าแน่นอนก็ต้องตรวจอ่า อ่า อ่าฮะ ครับ
ส่องกล้องก็ แล้วคุณหมอก็เลยตัดชิ้นเนื้อไปก็มีเสี่ยงต่อการ ผลต่อตัวอ่อนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่
อืม
ด้วยเพราะตั้งครรภ์ไงฮะตอนนั้นแต่คุณหมออยากให้ส่องกล้องต่อเพื่อจะดู
อ๋ออ่าฮะ
ว่ามันมันมัน ยังไงบางแต่ว่ามันจะมีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ต่อไปไหมแต่จริงๆแล้วคุณหมอสูก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรก็ก็คือสามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้ ก็ปล่อยให้ท้องต่อ
รักษาก็ไม่ได้
รักษาก็ไม่ได้ก็ปล่อย
ก็ตั้งครรภ์ต่อไป
ก็ตั้งครรภ์ต่อไปจนกระทั่งคลอดลูกออกมาลูกก็โอเคดีทุกอย่างไม่
อ่ะสมบูรณ์แข็งแรง
อ่าไม่มีปัญ
อ่ะโล่งอกไปหนึ่งเปลาะ
หาหนึ่งปอ เสร็จปั๊บก็อีกประมาณพอผ่าคลอดใช่ไหมคะผ่าคลอดก็อีกประมาณเดือนหรือสองเดือนค่ะถึงต้องไปตรวจตรวจได้อีก
อืม
หลังจากนั้นก็ไปตรวจแพปสเมียร์อีกก็ปรากฏว่า ก็เจอเซลล์ผิดปกติอีกค่ะประมาณมีนามีนาที่ผ่าปลายมีนาปีนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปที่เอสพลานาดที่แล้วก็ไปพบ
อ่า ฮะ
ท่านอาจารย์พิเชษนะคะ
แล้วอาจารย์แนะนำให้
ก็แนะนำเป็นสีเขียว หลังอาหารเออทอนโทษค่ะก่อนอาหาร
อืม
สาม สาม สามก็คือวันหนึ่งก็เก้าเม็ด
คือเช้ากลางวัน
กลางวัน
เย็น
เย็นค่ะแล้วก็น้ำมังคุดหนึ่งซอง
อืม
จะบอกว่ามันหายเองมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเท่าที่น้องบอกเนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
อืม
ปีห้าสามมันซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่มันไม่มีโอกาสที่มันจะอยู่ดีๆก็กลับมาเป็นปกติได้
เอออันนี้ยังไม่เคยได้ยินนะว่าคนที่เจอเซลล์ผิดปกติแล้วมันไม่มันมันอยู่ๆมันก็หายไปนี่ยังไม่เคยเจอ
อืม เพราะว่าอาหารเสริมของเรามันก็เป็นอาหาร ไม่ใช่เป็นยาอยู่แล้วแต่ถ้าในทางภูมิคุ้มกันวิทยาอาจารย์พิเชษจะอธิบายว่า
ก็ไปเพิ่ม ไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว
ครับ
ตัวที่เพิ่มก็คือ ที เอช สิบเจ็ด นะครับที่หลั่งสาร interleukin สิบเจ็ด มากขึ้นนะ
อืม
ข้อมูลของเรา สี่ แคปซูลต่อวัน ถ้าทานไป สิบห้า วัน ไอ ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ห้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที เอช สิบเจ็ด ก็คือตัวที่มีไปกระตุ้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์ผิดปกติในร่างกาย อย่างกรณีนี้ไอ้เซลล์ที่ไม่ปกติ มันก็คือเซลล์ผิดปกตินั่นแหละนะครับ เราก็ใช้ระบบภูมิคุ้มกันและวิทยาในร่างกายของเราเนี่ยไปจัดการนะครับ ไอ้เก้าเม็ดต่อวันที่เราให้ที่ผมแนะนำไปก็เป็นการดักไว้ก่อน
ครับ
ซึ่งเป็นสูตรที่เราใช้กับผู้ที่ป่วยผู้ป่วยเป็นมะเร็งทั่วๆไป
อืม
ที่เขาต้องการดูแลสุขภาพเป็นทางเลือกนะฮะ ซึ่งการตอบรับก็ค่อนข้างจะดี เพราะฉะนั้นตอนที่บอกว่าเป็นแค่เล็กๆน้อยๆผมก็บอกแค่สองเดือนเพราะผมมั่นใจนะฮะเพราะสองมั่นใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็คือ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปเพิ่มความ สามารถในการป้องกันร่างกายของเรา เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้มากขึ้น แล้วร่างกายก็เราก็จัดไปจัดการเองนะครับ
อืม อือหือก็รออีกระยะหนึ่ง ที่จะไปตรวจ หวังว่า หวังไหมฮะ
หวังสิคะ
<laughs> หวังว่าผลที่ตรวจไปครั้งที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
จะได้ส่งผลดีต่อเนื่อง
จะคงที่ค่ะ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ล้มยืนมาก เพราะเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
ยืนมาก
ก็คือว่าแต่ใช้ข้างเนี้ยมากกว่าหยิบนี่หยิบนี่หันมาข้างเนี้ยจะจะต้องเรารับน้ำหนักไว้เลย
อืม แล้วต้องทำยังไงให้คุณหมอบอกไหมครับ
คุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆ ห้ามนั่งยอง แล้วห้ามทำอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับข้าวเยอะๆอะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัด
แล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
แสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอก
แสนสองเอง
จ้ะ
คราวนี้ตัวเองเจ็บเข่า
บอกเขาปรึกษาน้องสาว
สีอะไรเขาส่งสีอะไรมาให้
สี่ที่ชมพูสิบหกธันวา
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกโดนเรือชนที่ระยอง
จ้ะ
ก็ไปเลยยี่สิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็ มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันได เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไร ก็ไม่ได้สนใจว่า มันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะมันห่วงลูกอยู่
เพราะเป็นห่วงลูกอยู่คนนี้
ใช่ไหมอ่า
ฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าฉันกลับจังหวัดกาญก็ขับรถเองนะคะ ขับรถตั้งแต่ระยองไม่ปวด
อืม
เอ๊ะสงสัยไอ้ไอ้บีมบีมเนี่ยมันคงจะดี ฉันก็คิดนะ
อืม
ก็กินต่อมาอีกยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไงเต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้าน
ลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูป
ลอง ใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปทีนี้ทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นฮูลาฮูปมันจะต้องเหวี่ยง
อ่ามันต้องเหวี่ยงตัวอ่า
มันจะต้องใช้เข่าใช่ไหมต้องเต้นเต้นจังหวะอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ย
เต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้น
เต้นฮูลาฮูปมันก็มันก็จะไปอย่างนี้ เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
อ่า
เราจะเอาไปทางนี้เท่าไหร่ล่ะ
นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะ
อ่ะ อันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าสิบ
เออ
มันมีเป็นห่วงๆอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าสิบถ้า
เอออ่ะเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็ ดีขึ้นแล้วค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
ซึ่งถ้าฟังดูแล้วนะครับยังไม่แน่ใจหรือว่ามีคนทักท้วงแล้วก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับเพราะว่ามีหลากหลายสาขาอาชีพที่เขาได้ผลจากการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท BIM หนึ่งศูนย์ ดอท คอม ครับ
ถ้าอ่านคนเดียวรู้สึกเดียวดายก็คุยกันก็ได้นะคะ <laughs> โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก สี่ แปด หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เราจะให้ข้อมูลให้คุณได้กระจ่างเลยว่า ผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM นั้นเนี่ยจะช่วยทำให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนลาละค่ะ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผล Garcinia แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่าสิบปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบในสามสถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆ อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน